ดูที่ปักธงชัยกันก่อนนะคะคุณผู้ชมสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าน้ำท่วมในเขตเมืองปักธงชัยอะค่ะนี่เป็นผลจากน้ำที่ระบายลงมาจากเขื่อนลำพระเพลิงค่ะที่ไหลเข้าท่วมอย่างต่อเนื่องแล้วก็ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นขยายพื้นที่ความเสียหายไปเป็น สิบหก ชุมชนรวมไปถึงเขตเศรษฐกิจชั้นในตอนนี้เริ่มมีน้ำไหลเข้าท่วมร้านค้านะคะจุดต่างๆเนี่ยบางบ้านก็ยังป้องกันทันก็นำกระสอบทรายมากั้นแล้วก็ก่ออิฐบล็อกกันไปเลยบริเวณด้านหน้าป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมค่ะอย่างน้อยๆก็ไม่ให้มันเสียหายมากไปกว่าเดิมเพราะชาวบ้านเขาก็กังวลว่าโอกาสนะคะที่ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยอาจจะมีเหมือนกันนะคะ
ครับ
ตัวเมืองปักธงชัยอันนี้เป็นจุดรับน้ำมาจากเขื่อนลำพระเพลิงเลยแล้วก็มีลำน้ำสามสายที่ไหลผ่านตอนนี้พื้นที่ สิบสี่ ตำบลจากทั้งหมด สิบหก ตำบลของอำเภอปักธงชัยถูกน้ำจากเขื่อนลำพระเพลิงที่เกินความจุอ่างแล้วก็ล้นช่องทางระบายน้ำฉุกเฉินไหลเข้าท่วมค่ะ ตอนนี้มวลน้ำไหลมาถึงตัวเมืองปักธงชัยโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงแจ้งเตือนว่าระดับน้ำมีโอกาสจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเพราะว่ามีน้ำไหลลงมาเติมอย่างต่อเนื่องค่ะ
พาไปดูที่ชัยภูมิกันบ้างนะครับเพราะว่าที่ชัยภูมิเนี่ยถ้าไปดูถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิโดยเฉพาะบริเวณวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิก็มีน้ำท่วมสูงประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรและได้ทะลักไหลเข้าท่วมในพื้นที่วิทยาลัยบางส่วนนะครับหลังจากน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยยางตำบลโคกสูงเนี่ยสูงเกินระดับกักเก็บไปแล้วครับ ส่วนที่นครราชสีมาอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือบริเวณริมน้ำมูลบ้านใหม่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติระดับน้ำท่วมก็สูงประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรครับนักท่องเที่ยวตอนนี้ไม่สามารถเข้าไปพักผ่อนถ่ายรูปคู่กับต้นไทรงามยักษ์ได้เลยนะครับรวมทั้งซุ้มขายอาหารที่ชาวบ้านมาเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวก็ต้องปิดบริการชั่วคราวเช่นกันจนกว่าระดับน้ำจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติหลังจากเขื่อนลำพระเพลิงนะครับที่อยู่อำเภอปักธงชัยก็มีการระบายน้ำออกจากเขื่อนประกอบกับฝนที่ตกหนักในพื้นที่ก็เลยทำให้พื้นที่ต่างๆเหล่านี้ได้รับผลกระทบ